ไปฟังจาก The Ghost กันมาปะ
อ่าใช่ฮะที่เกิดขึ้นคือพิธีขโมยดวง
อืม
หมอดูที่เคยพูดถึงในรายการแฉด้วยเหรอไม่ต้องแอปรู้กันอยู่แล้วหมอดูต้นหอม ฉันก็เคยดูฉันเรียกให้มาดูที่บ้านเลย
เรียกมาที่บ้านเลยมดอ่ะ
อ๋อ แต่ว่าพิธีกรแฉไปหาหมด
จริงๆ ถูกมึงไปยัง
<laughs> ไปมาแล้ว
อ่ะเห็นไหม
<laughs>
แล้ว
แล้วก็พระอาจารย์บอกว่าที่เกิดขึ้นคือพิธีขโมยดวงให้เอาของที่ได้จากหมอดูไปวางไว้บนเขา
ไปฟังจาก The Shock กันมาปะ
อ่าใช่ฮะ
อืม
ฮะ
นี่ไงดูดดวง
เออ The Ghost
The Ghost The Ghost
ดูด
The Ghost
ของพี่แจ็ค
ปรากฏเขาบอกว่าเป็นหมอดูที่เคยพูดถึงในรายการแฉด้วยเหรอ
ถูกต้องครับ
เหรอ
เขาบอกเป็นหมอดูที่ในรายการแฉไม่เคยมาออกแต่มีการพูดถึงหมอดูคนนี้
ฮะ
ครับ
ใครอ่ะ
อุ้ย
ไม่ต้องแอปรู้กันอยู่แล้วหมอดูต้นหอม หรือเปล่า
<laughs> อ่าฮะ
ไม่รู้ไม่รู้
เห็นบอกว่าจะเป็นยังไงมาโนติดต่อหรือยังคะ ไม่มีคอนแทค
อ่า
เขาไม่เคยมาเป็นแขกรับเชิญเรา
ไม่เคย
เขาไม่ค่อยออกรายการปะ
เขาไม่เคยมาเป็นแขกรับเชิญเรา
ไม่เคยเนอะใช่ไหม
ใช่ อ่าฮะ
แต่พิธีกรเราทั้งพีดีเจ
ครับ
ทั้งพิธีกรเป็นลูก
อืม
ไป
ศิษย์เขาเยอะ
เออไปไปดู
ถูกไปดูดวงกับท่านเยอะ
เออ
หมดแล้วเออ
อืม
หลายคนดูดวงกับเขาเยอะ
ครับ อืม
ฉันก็เคยดูไหม
ลูกน้องคุณก็ไป
ไปเออ
อ่าฮะ
ฉันก็เคยดูตั้งแต่วันแรกๆที่อีหอมมาเล่า
เออ
อ่า
ก็ไปเหรอ
โอ้ฉันเรียกให้มาดูที่บ้านเลย
<laughs> เรียกมาที่บ้านเลยมดอ่ะ
อ๋อ หนักเลย
ใช่
เออ
ก็คือต้นหอมออกวันนี้พรุ่งนี้เรียกมาเลย
อ่า
เออ
ใช่
หรือคืนนั้นเลย
ไม่อีกวัน
อีกวัน
อีก
หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งเรียก
วันหนึ่งเรียกมาเลย
เออ
มาที่บ้านเลยแม่นมากเขา
อืม
จริง
บอกแม่นมาก
เราก็ไม่ใช่ย่อยนะ
อ่าฮะ
อะไรนะ
<laughs> เราก็ใช่ย่อยไม่ไรแต่บ้านเราของเยอะกว่าเขา
เหรอ จูไม่แต่เขาบอกว่าจริงเหรอมันเป็นการเป็นประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะ
เออ
เออ
เหลือเกิน
ครับ
ใน
จริงไหม
คอมเมนต์ว่ายังไงกันบ้าง ใช่ไหม จะให้เล่าเรื่องนี้เหรอ
เขาจะเล่นของยังไงอ่ะเขาดูแค่ดวงไม่ใช่เหรอ
เขาจะเล่นยังไง ถ้าสมมติ
เขาดูดดูดดวง
ทำยังไงดูดดวงทำได้ด้วยเหรอ
เขาดูดวงได้ถ้าเขาดูดวงได้มันเขาเขาคือผู้วิเศษแล้วหรือ
ทำยังไง เออ
อ่าฮะ
เปล่าวะ
ดูดยังไงอ่ะผูกดวงใหม่ไม่รู้ว่าไม่เข้าใจเลยอ่ะ
เดี๋ยวช่วงวันหลังค่อยพรุ่งนี้มาเลยนี่ค่อยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง
ครับ
ว่าเหตุการณ์มีคนเขาพูดว่ายังไงอะไรยังไง
ตอนนี้กำลังเป็นประเด็น
พร้อมคนที่เคยโดนดูดดวงมีไหม
ก็มันเขาบอกเป็นเน็ตไอดอลเหรอ
อืม
ไม่คนในวงการก็มี
เป็นคนในวงการใครอ่ะ
<laughs>
อ๋อเหรอ
เออ
เออ
คนหนึ่งไงนั้น
สมมติว่าดวงดีปุ๊บเขาเก็บไปเลย
เออน่ะโดนนะโดน
อ๋อเหรอ
อ่าโดนโดน
โดนไปเยอะโดนไปเยอะโดนไปเยอะ
ต้นหอมน่าจะรอดอ่ะผมว่า
รอดรอดรอด
โอ้อีหอมใครทำอะไรมันไม่ได้หรอก
เออนะฮะ
ดวงขนาดนั้น
เออเออ
ใช่
จริงเหรอ
ลองไปถามดิลองไปถามดิ
อืม
ก็ต้องถามว่าอะไรเกิดขึ้น
ครับ
ตอนนี้เป็นประเด็น
แล้วทำไมอยู่ดีๆวันนี้มันกลายเป็นประเด็นหมอดูคนนี้ขึ้นมาพูดกันเยอะเหลือเกิน
อืม
ใช่ครับ
นะฮะบางคนบอกเคยเป็นแขกไม่เคยเป็นแขกแฉนะฮะ
ไม่เคยฮะ
ไม่เคยไม่เคยมาแฉ
ไม่
อืมฮึ
ไม่เคยมาแฉ
เคยมาแฉจริงๆ
แต่ว่าพิธีกรแฉไปหาหมด
ถูกมึงดูยัง มึงดูยัง มึงไปยัง
ไปมาแล้ว
อ่ะเห็นไหม
<laughs> เอ้า
แล้วมึงจะยืนแอปทำไม
นัด ด้วยเหรอ
โอ้ยก็ต้นหอมพูดซะหน้าไปขนาดนั้น
จริงเหรอ
เออ
ด้าไปแล้วต้นหอมไปแล้วมดไปแล้ว
ไปหมด
ไปแล้ว
น็อตไปแล้วไปกันหมดแล้ว
อี
ไป
ด้วย
บุ๊กก็ไปมาแล้ว
หมดแล้ว
เอาแล้วหนักทั้ง
ฮะ
ฮะ
รายการ
ไม่ไม่ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ไม่ได้อะไรเลย
เออ
ก็ไม่
เออ
ในในใน
ได้เสียตังค์อย่างเดียว
ในวิทยุเออเสียตังค์อ่ะเสีย
เสียตังค์
อ่าอ่าอ่า
แต่อย่างฉันก็ถือว่าเขาไม่ได้เรียกแต่ฉันก็ให้เขาเอง
อ่า
อ่าฮะ
นึกออกปะล่ะ
ก็ค่าครูเราให้ค่าครู
แต่ทำไมเอายังไงตามตามตามในเน็ตเขาว่ายังไงกันเธอคือหนูไม่ต้องแอปลูกเห็นเห็นเห็นส่งส่งเข้าไลน์ทั้งวันทั้งคืน
อ๋อ
เออ
อ่ะ
เขามีคน
ไม่ไม่ไม่ก็
เออ
ป้อนข้อมูล
คือว่ามีเออเขาบอกว่าเป็นคนคนหนึ่งที่แบบ
ค่ะ
มีชื่อเสียงเขาเป็นนักเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มาเล่าแต่ว่าเดี๋ยวขอขอดูหนูขอดูข้อมูลแป๊บนึงครับเพราะมีคนมาสรุป
ไม่แต่ถ้าสมมติเขาดูดเดิดอะไรได้ขนาดนั้นน่ะ
เออมันจะดูดได้ยังไงไม่ใช่
มันจะดูดได้เอาจริงๆมันเขาเป็นผู้วิเศษเหรอเธอ
คือเห็นเขาเล่าว่ามันจะแบบว่าสมมุติว่ามดดวงดีอย่างเงี้ย
อะ
เขาก็เหมือนสลับดวงมดมาเป็นดวงเขามันทำได้เหรอวะในความเป็น
มันจะ
ใช่
จริงอ่ะมันจะทำยังไงอ่ะ
ทำได้เหรออีบ้า
ถูก
ถ้าเขา
อ่ะพี่ชาวบอกพี่ชาว
ถ้าเขาทำได้เขารวยไปเขาเขาคงจะแบบว่าเอาไปเอาดวงของคนดีๆมาสลับสลับสลับใส่มัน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 เป็นเรื่องแต่งไปหรือเปล่ามัน
จะใช่ไง เออ มันเกินเกินความจริงไปนิดนึง
เออแต่ตอนนี้คนก็พูดกันเยอะจนแบบว่าหลายๆคนก็อ่ะเขาเล่าว่ายังไงมโนไหนเล่าให้ฉันฟังซิ
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะหนูขอหา
อ่ะโอเค
พี่ชาวว่าไงเรื่องดูดดวงมีความรู้ด้านนี้ไหม
ก็
อยู่กับอาจารย์เชียงบ่อยๆ
ไม่คือคือดูดอย่างอื่นมากกว่าไม่ได้ดูดดวง ดูดดวงพี่ว่ามันยากมาก
มันยากมั้ยมันจะทำได้ยัง
มันมีเหรอ
ยากมาก
ไงอ่ะ
ก็ฉันมูมาตั้งเยอะฉันไม่เคย
มัน
ก็ไม่เคยได้ยินอันนี้เนาะ
อย่างนี้ สมมติมันทำได้จริงฉันก็ให้ไปดูดดวงคนที่ดวงดีๆดีๆดีๆมาให้หมดแล้วไม่ต้องคนเรามันจะไม่คนเรามันจะต้องมีทั้งดวงดีและดวงไม่ดี
เออ และดวงไม่ดีถูก
บทมันจะดีบทมันจะขึ้นมันก็ขึ้น
อืม
บทมันจะไม่ขึ้นทำอะไรไม่ได้มันก็มีทุกคนมันก็มีเหมือนกันหมดดี
มันก็ไม่ขึ้นเออ ขโมย
ขโมยมันทำได้จริงๆเหรอ
นั่นน่ะมันขโมยยังไงอ่ะ ขโมยยังไงอ่ะ
อ่ะ
เราก็ไม่รู้เน
อ่ะ
นี่มดเขาบอกพฤติกรรมของเขาก็คือหมอดูข้อมูลขอดูวันเดือนปีเกิดวันตกฟากหมอดูให้หุ่นยนต์มาเลี้ยงดู
อะเออ
ให้หุ่นยนต์มาเลี้ยงดู
หุ่นพยนต์
หมอดูบอกว่าดวงแรงให้จ่ายเงินปรับดวงหมอดูบอกว่ามีคนเล่นของใส่เป็นเพื่อนร่วมงานพร้อมให้โถแจกันเพื่อขจัดสิ่งไม่ดีออกไป
หุ่นพยนต์
อันนี้ไม่เห็นจะได้กันเลย
หมอดูบอกให้ทำพิธีบูชาครูบาอาจารย์โดยให้การหันหน้าไปทางทิศใต้แล้วก็ปิดไฟทั่วห้องจุดธูปหนึ่งดอก
เออไม่ทำ
ไม่เห็นมีเลยมีเหรอ
ทานเนื้อดิบ
เออไม่มีไม่มีอันนี้ไม่มี
ไม่มีอันนี้ ฉันว่าไม่มีอ่ะ
ๆอธิษฐานของอันนี้คนคนที่คือว่าคุณปอยที่ไปเล่าในเดอะโกส
อันนี้ไม่มี
เออ
เขาลงไว้ว่าเขาเจออะไรมาบ้าง
อ๋อ
อ่ะแล้วไงต่อ
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าหมอดูบอกว่าคนที่ทำของใส่เป็นของเขมรให้ทานเนื้อวัวทานปลาแซลมอนสั่งเป็นซอยจุอาหารอีสาน
ปลาแซลมอน
ทางปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนนี่นะ
อ่า
แก
โอ้โห
เดี๋ยว
ไม่ไม่ตอนแรกเหมือน
กินซอยจุกินอาหารปลาแซลมอน
อ่ะซอยจุเข้าใจได้ปลาแซลมอนเหรอ
คือทำเป็นเนื้อดิบให้เหมือนเป็นอาหารอีสาน นะครับ
ซอยจุ
อันนี้เหมือนเลี้ยงผีมากกว่า
แล้วก็
เลี้ยงผี
อันนี้เลี้ยงผีมากกว่า
เปลี่ยนธูปเป็นสีดำเพิ่มพลังให้แรงทำพิธีให้ครบเจ็ดวันหมอดูชวนทำพิธีกรรมที่มาเลเซียแต่ไม่ต้องไปที่ต่างประเทศพิธีละสองแสนทำเป็นสิบครั้ง
จ่ายเงินแต่ไม่
จ่ายเงิน
โอ้คนทำก็ต้องรวยมากด้วยครั้งละสองแสนสิบครั้งก็สอง
ต้องไป เออก็ต้องมีตังค์แหละ
หมอดูชวนบูชาสิ่งของมงคลนำไปสู่ความตกต่ำแล้วก็เริ่มกินเนื้อดิบมาทาน
ล้านอ่ะ
เรื่องกินด้วยตัวเองเหรอ
ใช่ครับ
กินของดิบอย่างนี้เหรอ
เพราะตนเชื่อไปแล้วว่าถ้ากินของนี้มันจะแก้ของคุณใสไง
ก็กินปลาแซลมอนไงของดิบเธอ
อันนี้คือซอยจุด้วยเนื้อ
ใช่ไหมล่ะก็ปลา
เออ
ดิบ
แซลมอนก็ถือเป็นของดิบไหม
เออเออมันก็ไปกินปลาดิบอาหารญี่ปุ่น ให้
เอาไป
หมอ
กินซอยจุเลือดเลือดกับซอยจุ
กินปลาแซลมอนไม่ได้เหรอเธอต้องกินเลือดๆอีก
เลือด ก็แซลมอนก็ได้
เออ
อ่าฮะ
แต่มันมันไม่คาวพองี้เหรอ
ถูกต้องหมอดูหมอดูชวนไปล้างป่าช้าแล้วก็เอาพวกเขามาเป็นบริวาร นะฮะ
แล้วก็เหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าหมอดูเขาติดหมอดูคนนี้มากจะไปบ้านหมอดูคนนี้ตลอด
แล้วก็
ซึ่งบ้านเขาจะเลี้ยงสัตว์อยู่ก็คือมีแมวมีหมามีเต่าแล้วก็มีนก ซึ่งเขามารู้ทีหลังว่าสัตว์ทั้งหมดที่อยู่ในเนี้ย
ก็ปกติ
ตาบอดหมด
วาย
แบบไม่งั้นก็พิการ
อืม
ก็ไปทำไมเราไม่ถามอีหอมล่ะ
เขาอาจจะใจบุญว่าเห็นสัตว์พิการแล้วเอามาเลี้ยงอย่างเงี้ย
ถามอีหอมก็จบถามอีด้าก็ได้เอาวันนี้ที่ด้ามาอีด้าก็อยู่ไหนอะ
ครับ
ไอ้ได้ไอ้ได้ไปด้วย แต่เขาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็คือคนที่ไปดูหมอเนี่ยคนที่มาเล่า The Ghost นะเขาบอกว่าพฤติกรรมแปลกๆมันเริ่มขึ้นละ
ยังไง
ก็คือเริ่มมีพฤติกรรมชอบทานเนื้อดิบ
เออ
จนเพื่อนที่เห็นเนี่ยแนะนำไปหาพระอาจารย์
ก็คือไปหาหลวงพ่อวรา
ไปหาอ่า
ไปหาไ
เขา
หา
ป
บอกหลวงพ่อวรา
พ่อลาอ๋อ
ไปอาบน้ำมนต์ตามคำเพื่อนแล้วก็ได้ไปอาบพระอาจารย์บอกว่าเอาของที่บูชาจากหมอผีเนี่ยพาไปไว้ที่วัดทางใต้ให้เร็วที่สุด ท่านก็บอกว่าท่านเห็น เอาไปไว้ที่ทางใต้แล้วก็พระอาจารย์บอกว่าที่เกิดขึ้นคือพิธีขโมยดวง
อ๋อ
คืออะไรวะพิธีขโมยดวง
หรือพิธีกินดวง นะครับ
มันมี
แล้วก็บอกว่าเพื่อนเนี่ยเขาฝันถึงผู้หญิงคนนี้ในภาพไม่ดีพร้อมเก็บของที่เช่าจากหมอดูเนี่ยพาไปที่วัดทางภาคใต้พระอาจารย์บอกให้เอาของที่ได้จากหมอดูไปวางไว้บนเขา แล้วก็น้องคนนี้เจอพระธุดงค์แนะนำให้ของบูชาฝากไว้ที่พระธุดงค์ให้จัดการวงเล็บเลี้ยงสัตว์รับเคราะห์สั่งส่งปอบมาสิงร่างแล้วก็กินของดิบ
เออมันส่งผีมามากกว่าถูกไหมน่าจะส่งผีมาแล้วจะได้ควบคุมเขาได้ไงจะได้ได้เงินได้ทองจากเขา
อ่าประมาณนั้น อ่าฮะ
อืมมันน่าจะเป็นอารมณ์นี้มากกว่า
อืม อ๋อ
เออใช่ไหมมีอะไรอีกไหม
นะครับ
ดวงดวงเขาเป็นดวงแข็ง
แล้วก็บอกว่าพระธุดงค์ก็ยื่นน้ำให้น้องคนนี้
แต่มันเหมือนเรื่องอันนี้พูดจริงๆนะ
อืม
ในฐานะที่ตัวเองทำรายการผีนะ มันก็เหมือนเรื่องแต่งเหมือนกันนะก็เหมือนกับเรื่องที่เราเอามาทำอังคารคุมโปง
แต่ แต่ว่าเรื่องเรื่องของเขาจะ
เออ
สอดคล้องกับเรื่องของเน็ตไอดอลที่เขาเล่าตอนแรกว่าเขาไปดูจากเน็ตไอดอลคนนี้ว่าหมอดูคนนี้แม่น แล้วเหมือนเน็ตไอดอลคนนี้ก็โดนคล้ายๆกัน
เออ
แล้วมันเลยเชื่อมกันทำให้แบบคนยิ่งแบบไปฟังกันเยอะเพราะว่าเน็ตไอดอลเนี่ยมาเล่ารายการพี่ป๋องของเดอะ
อืม เพราะไม่ใช่มีน้องแค่คนเดียว
ของ ใช่ ของเน็ตไอดอลมาเล่ารายการพี่ป๋องแล้วก็อันเนี้ยมาเล่าใน
The Shock เออ
The Ghost แล้วเรื่องอ่ะมันสอดคล้องกันคนก็เลยแบบคิดว่าสองคนเนี้ยปรึกษากันซึ่ง
อ่าฮะ
ข้างตอนหลังอ่ะเขามาให้ข้อมูลบอกว่าสองคนเนี้ยก็คือเหมือนช่วยกัน ใน
ช่วยกันอะไรช่วยกันปั้นเรื่องหรือช่วยกัน
ไม่ค่ะหมายถึงว่าเน็ตไอดอลอ่ะช่วยให้กับคนเนี้ยหลุด
ช่วยกันแก้
อ๋อช่วยกันแก้ช่วยกันแก้ที่โดนของ
พ้น ใช่ แล้วแล้วเขาก็เลยแบบเขาก็ทิ้งท้ายไว้ไว้ไว้ประมาณว่าหมอดูคนนี้ตอนนี้ดารารีวิวให้เยอะมากแล้วก็ค่าดูดวงหลักหมื่น มันก็เลยมาโยง
มันก็เลยเชื่อมโยงไปว่าเป็นใคร
ใช่มันก็เลยมาเชื่อมโยงเพราะว่าเหมือนสองคนนี้เขาช่วยเหลือกันในการที่จะ หลุดจากหมอดูคนนี้อะไรเงี้ยเพราะเรื่องมันเกิดเมื่อสองปีที่แล้ว
อ๋อ อ๋
อ่า
ใช่ประมาณนี้แล้วเขา
อ
ครับผม
ก็เหมือนกับพอ
อ๋อเรื่องผ่านมานานแล้ว
แล้วก็พระธุดงค์ก็ให้กินน้ำมนต์
ทุกอย่างเขาโอเคแล้วเขาก็เลยเอากลับมาเล่า
ก็หาย
แล้วพระธุดงค์ในกรุงเทพยังมีอยู่อีกเหรอ
อ้วกออกมาเป็นสีดำหมดเลย
พระธุดงค์เหมือนเขาไป
จริง
เหรอ
หาทางใต้ค่ะ
อ๋อพระธุดงค์ทาง
ใช่
อ๋อ
ใต้
เพราะว่าต้องเอาของไปไว้ทางทางใต้ไง
ใช่ทางใต้
ลักษณะนี้เหมือนโดนทำของใส่มากกว่าเหมือนโดน
เอ อเหมือน
อือฮึ
ทำของใส่มากกว่าอืม
ผีอะไรเงี้ย ถามว่าปอบเปิบแล้วมีไหมฉันว่ามันก็มีนั่นแหละ
ก็มีก็หมอปลามาเล่าต้องเยอะตั้งแยะปอบเยอะแยะ
ถูก จ้า
อ่าฮะ
เนาะ
อืม
จบไหม
เธอต้องเอาเขามาเป็นแขกรับเชิญ
อุ้ยเธอสัมภาษณ์นะ
เออ
เขาจะมาหรือเปล่าสิ
เขาจะมาหรือเปล่าเธอ
เออมโนติดต่อหน่อย
เขาไม่มาหรอก
ถูกโอ้ใครติดต่อได้ต้องให้หยออีกมโนไม่ไม่คือพวกเราไม่ได้รู้จักนึกออกปะล่ะ
อืม เออ ตอนดังๆเขายังไม่มาเลย
อ่าใช่
เออ
จะบอกให้ตอนที่เขาดังมากๆเขายังไม่มาเลยเขาไม่
อือฮึ
ถูก
อ่าฮะ
มาหรอกอืม
เนาะ